สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์ก็เข้าเลาะสวนในกรีนเฮ้าส์จ้ะ เพราะว่าข้างนอกฝนตกพี่น้อง ข้างนอกฝนตกเนาะ แม่ทิพย์ก็เลยเข้าได้แต่แค่ในกรีนเฮ้าส์จ้ะ ตัดไอ้นั่นออกไปรอบก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ใบแห้งเขา ใบสตรอเบอรี่แห้ง มื้อวานแม่ทิพย์ก็เลยเอาปุ๋ยขี้หมามาใส่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้หมามาใส่เนี่ย ใส่ท่อเขา ผสมปุ๋ยให้เขา เติมปุ๋ยให้เขาว่างั้นเถอะ เนี่ยประมาณนี้เลย แล้วก็ผักสลัดที่ใส่ลงไปเนี่ย ที่หว่านเม็ดพันธุ์เอาไว้เนาะ กำลังขึ้น กำลังขึ้น ตัวนี้เป็นผักสลัด กำลังขึ้น หว่านเอาไว้ เนี่ย และตัวนี้ก็ เมื่อก่อนมันก็จะเป็นท่อสตรอเบอรี่เนาะ เนี่ยตรงเนี้ย บางครั้งเราก็สลัดมาปลูกมาหว่าน ทีนี้เรามารื้อดินออก ตรงเนี้ย ตรงในท่อเนี่ย เรามารื้อดินออกหมดเลย ทั้งสองท่อเลย ทั้งข้างล่างด้วยเนาะ นะ รื้อออกหมดเลย แล้วก็ผสมดิน แล้วก็ใส่กับปุ๋ยคอกนั่นแหละ ปุ๋ยขี้ม้าเนาะ เราก็เอาเข้าไปใหม่ แต่ว่าดินน่ะ เราออก ดินที่มันอยู่ในนี้อยู่แล้วเราออก เพราะว่ามันดินแข็งมาก แข็ง มีแต่หิน พอเรารื้อออก เราจะพรวนดินน่ะ เราถึงรู้ว่า เออ ดินมันเป็นดินทรายผสมหิน แล้วก็ข้างล่างก็เป็นหินด้วย เราก็เลยรื้อออกหมดเลย ทีนี้ก็ใส่ดินเข้าไปใหม่ ใส่ดินเข้าไปใหม่ แล้วก็ปุ๋ยคอกเข้าไป ถึงเอาต้นกล้าผักสลัดมาใส่ เนี่ยต้นกล้าผักสลัดมาใส่ ประมาณนี้เลย ยังเพิ่งใส่ได้วันหรือ 2 วัน ผักสลัด เพราะเมื่อก่อนเนี่ยปลูกอะไรก็ไม่สวยไม่งามเลย เพราะว่าดินมันแข็งไง ดินแข็งมากเมื่อก่อนน่ะ เนี่ย พอเรามารื้อออกแล้วเราก็เอาดินใหม่มาใส่ ดินใหม่มาใส่แล้วก็ผสมไอ้นั่นด้วย ผสมไอ้ปุ๋ยขี้ม้า เนี่ยก็ประมาณนี้เลย จะดูซิว่าจะเป็นยังไง จะเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า เราย้ายตรงนี้ออกไปขาตั้งเขามันจะมีอยู่สองตัวเนาะ เราย้ายตัวหนึ่งออกไปเพราะเกะกะ เราก็เลยให้เหลือไว้ตัวหนึ่งแล้วก็เอาซ้อนกันเอา ข้างล่างข้างบนอย่างเงี้ยซ้อนกัน เนี่ย แล้วก็มาดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะ หน่อไม้ฝรั่ง ดูดิ เนี่ย มันอย่างเงี้ยเขายังไม่ตายนะ เนี่ย แต่เป็นกิ่งอยู่เงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยเป็นกิ่งอยู่ เขายังไม่ตาย ตัวนี้ก็มียอดแตกออกมานี่ข้างล่าง ตัวนี้ก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ตายนะ คิดว่าถึงช่วงหน้าปลูก เขาก็คงจะแตกขึ้นมาใหม่ แตกยอดขึ้นมาใหม่ มีกิ่งก้านขึ้นมาใหม่ เนี่ย ตรงนี้เขาก็ยังไม่ตายเห็นไหม ต้นหน่อไม้ฝรั่ง ไอเราไม่ย้ายออกไปข้างนอกแล้วเราจะปล่อยไว้ข้างในนี่แหละ สามกระถางสี่กระถางนี่ จะเอาไว้ข้างในนี่เลย เป็นหน่อไม้ฝรั่ง นี่ก็หน่อไม้ฝรั่งเนาะที่ ไอ้ตัวนี้ก็หน่อไม้ฝรั่งเห็นไหม เป็นก้านธูปอยู่เนี่ย เป็นก้านอยู่เนี่ย มีอยู่แค่เนี้ย เพราะว่ามันช่วงหน้าหนาวเขาไม่เจริญเติบโตอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาเลี้ยงตัวเขาก็พอแล้วประมาณนี้ นี่เลย หน่อไม้ฝรั่ง เป็นอย่างเงี้ย เป็นเงี้ย นี่ ตัวนี้ก็นี่ขึ้นใหม่อยู่นะเนี่ย ตัวนี้ขึ้นใหม่อยู่ นี่แหละ ก็จะประมาณนี้ รอไว้ รอช่วงหน้าร้อน ดูซิว่าเขาจะโตได้ขนาดไหน ไอ้ตัวนั้นน่ะสวย ตัวนั้นน่ะ ตัวโรสแมรี่เป็นพวก herb พวกอะไรพวก นั่นน่ะสวย ซื้อมากิน ซื้อมากินแล้วกิ่งเขามาเสียบ ติดเลย นั่นน่ะ ตัวโรสแมรี่นะติดเลย เนี่ย ดินที่เราเก็บออกเมื่อวาน เรารื้อออกเมื่อวาน เมื่อวันก่อน ดูดินะ แข็งมาก มีแต่หิน เนี่ย เราแยกหินออกดูดิ เกือบเต็มกระป๋องเลย แยกออกจากนั่นนะ แล้วอยู่ในนี้อีกเรายังไม่ได้แยก พาชมจ้า เลาะตามสวนเหมือนเดิม ยังไม่ได้ทำความสะอาด พริกต้นนี้ก็ไปแล้วไม่รอดแล้ว หน้าหนาวมาเขาก็ไป แต่สะระแหน่ดูดินั่นนะขึ้นใหม่ เต็มไปหมดเลยสะระแหน่ขึ้นใหม่ กำลังจะลามไปทั่ว อย่างเงี้ย ดูดินั่นนะ นี่คือสะระแหน่ นะ ลามไป นะตรงนู้นด้วย ไปก่อนนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย